ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษา ประธาน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกร่วมรับมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสนห้าพัน บาท สมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกเพื่อโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์อาคารสุจินโนจากทันตแพทย์ฉัตรพงศ์และคุณยุพรัตน์ชื่นสุวรรณกุล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้อง รับรองสำนักงานคณบดีชั้น แปด อาคารราชนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มช ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษา ประธาน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกร่วมรับมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสน บาท สมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกเพื่อโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์อาคารสุจินโนจากกคุณวาริณีคุณธรรมสถาพรในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องรับรอง สำนักงานคณบดีชั้น แปด อาคารราชนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มช ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษา ประธาน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกร่วมรับมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสน บาท สมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกเพื่อโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์อาคารสุจินโนจากกคุณเอเลนาเมธาวุฒิผู้แทนคุณแม่บัวจันทร์เมธาวุฒิในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องรับรอง สำนักงานคณบดีชั้น แปด อาคารราชนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มช ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษา ประธาน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกร่วมรับมอบเงินบริจาคจำนวน สองแสน บาท สมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกเพื่อโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์อาคารสุจินโนจากคุณวรยาบุญสม พร้อมครอบครัวเป็นผู้แทนเงินมอบบริจาคในนามบริษัทนอตวิว หนึ่งเก้าแปดเก้า จำกัดจำนวน หนึ่งแสน บาท และในนามคุณวีรินทร์ อัฐกรัตจำนวน หนึ่งแสน บาท ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องรับรอง สำนักงานคณบดีชั้น แปด อาคารราชนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มช.
ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษา ประธาน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก ร่วมรับมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสนห้าพัน บาท สมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกเพื่อโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์อาคารสุจินโนจากคุณพิริยาพรอิทธิพันกุล ผู้แทนคุณไพศาลอิทธิพันกุล ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องรับรอง สำนักงานคณบดีชั้น แปด อาคารราชนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มช รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงศ์ โคสชุนนันท์รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพิสุทธิ์ทามั่นเหมาะหัวหน้างานสังคมสงเคราะห์ร่วมรับมอบเงินบริจาคจำนวน ห้าหมื่น บาท จากคุณสมสมัย ชนะประธานชมรมชาวเวียดนาม เชียงใหม่ พร้อมคณะเนื่องในโอกาสวันชาติของเวียดนาม ซึ่งตรงกับวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมทบทุนราชสมาธรเพื่อผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาใต้ร่มพระบารมีชั้นหนึ่งอาคารสุจินโนคณะแพทยศาสตร์ มช.